I don't need no light to see you. Shine. It's your golden hour. You slow down time in your golden.
<laughs> ผมไม่ได้กลัวความสูงด้วยแต่ผมกลัวน้ำ ขาสั่น ทุเรศใช่ไหม
กระเป๋า
ไปต่อเถอะ
อะ
มาขนาดนี้แล้วโหใจเต้นตึกตักเลยตอนอยู่กลางสะพานอ่ะ
ถ้ากลับไม่รอดทำไงเนี่ย
ทำไงเนี่ยคลานไป
ฮะ
คลานไปยืนแล้วมันสั่นก็เราก็คลานไป
แล้วมันก้าวไม่ได้แล้วอ่ะ ทำไง
มันต้องก้าวได้แต่เดี๋ยวถ้าไปไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาอุ้มเอง ทุเรศจัดเลย เที่ยวมาขึ้นเขาลงห้วยกลัวสะพานแค่นี้
เดี๋ยวต้องมีพาสูงมานะขึ้นมาด้วยเนี่ย
เอาแล้วสมุดเขาอยู่ไหนอะ
กรุงเทพ
โอ้โห เขียนมาซะไกลเลย
ไม่ว่าเมื่อไรลืมตาขึ้นมาก็มีเธอเคียงข้างกายเธอคอยห่วงใยอะไรต่อมีอะไรต่างๆมากมายแค่อยากขอบคุณที่คอยดูแลเรื่อยมา ถึงแม้ว่าฉันเคยทำเธอเสียน้ำตา กี่วันกี่คืนที่เราเคยเดินจูงมือก้าวไปพร้อมกันกี่วันกี่คืนที่เราเผชิญเรื่องราวต่างๆร้อยพันแต่หากวันหนึ่งเธอไม่มีฉันขึ้นมา แค่อยากให้เธอนั้นจงได้รับรู้ว่า แม้ว่าในวันสุดท้ายถึงเธอจะไม่มีฉันวันคืนดีๆเหล่านั้น